ไปเว้ยพวกเรา
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยตัก
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ทำท่า
สกอตจัม
ฮะ เหมือนมาริโอมากเลยเนี่ยฮะ
ไม่แม่กมงมามงเฮด นี่ถามจริงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย พวกมึงจะเข้ามากันไหมเนี่ย กายเร็ว
ไอสัตว์แล้วใครแต่งตัวมาให้กูเหมือนนักมวยเลย
พนัสวีก็ เป็นนักตะกร้อเลย จะมาได้ย่าหรือไงเนี่ยเขาแต่งตัวเนี่ย วันนี้นะคือจะพาทุกคนเนี่ย มาเรียนโยคะกัน
เรียนโยคะ
โยคะกัน
ผมไม่ค่อยชอบผมชอบออกกีฬาอย่างอื่น
ชอบอะไร
อะไรอ่ะ
วิ่ง
อ๋อ
วิ่งออกกำลังกาย
วิ่งราวข้ามเครื่องกีดขวาง
เล่นไปก่อนเด้
วันนี้ที่พามาเนี่ยแล้วเรามาออกกำลังกายกันเองเหรอ
โยคะไงพี่
เฮ้ยมันยากนะพี่ทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็คือจะมีคนเนี่ยเข้ามาสอนให้เรา
อ๋อมีอาจารย์มาสอน
ใช่ชอบโยคะหรือเปล่าเนี่ยชอบเปล่าบ้าง
แต่ว่าเราจะเล่นได้เหรอพี่
ทำไมอ่ะ
ชื่อมันก็บอกโยคะแต่เราเป็นผู้ชายเราต้องโยครับสิเฮ้ย ไอ้เหี้ยช็อตช้าชิบหาย
เฮ้ยได้อยู่ ไม่ นี่มันไม่ใช่โยคะโยครับอะไรอย่างนั้น ไม่ใช่
ผมก็ชอบ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบโยเหมือนกัน
อ๋อโยคะ
โยนีฮะ
อ้าวสวัสดีทุกคน
อ้าวสวัสดี
โอ้สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ นี่พวกคุณมาทำอะไรเนี่ย
โยคะเบียร์พี่โยคะโยคะ
โยคะพี่
โยคะเบียร์โยคะเบียร์ไอสัตว์
โยคะ
อ้าวไม่ได้กันมาก่อนเลยไอ้เฮีย
ไม่มาด้วยกัน
อันนี้คุณแต่งตัวมาทำอะไรมาเตะตะกร้อหรือว่าทำอะไร
คือว่า บันไดย่านะบันไดย่าครับผมพุงใหญ่เขาเรียกเขาเรียก
พุงใหญ่ไป
เฮ้ยไม่ใช่พุงใหญ่กูแบ่ง
อ๋อแบ่ง
อะไรไม่แบ่งอ่ะ
ไปคุยกันในห้องไปคุยในห้องแต่งตัวกันไป นี่แสดงว่าพวกคุณมาเรียนโยคะ
ใช่
คืออยากจะบอกว่าอาจารย์แจ๊สเป็นไงครับ
เฮ้ย
เสียงจริง
เดี๋ยว
อาจารย์ข้างบนกับข้างล่างไม่ balance กันเลยอาจารย์ นะฮะข้างบนเมลอนแต่ข้างล่างลูกมะนาวมากอาจารย์
พอดีเลนขวาทำถนน ก็เลยเบี่ยงซ้ายมาหน่อย
อ๋ออาจารย์บอกใบ้ผลบอลโลก
เอาอย่างไงฮะ
นี่ไงเยอรมันต่อครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งลูก Hey you what is this?
This is a coin
ครับผม
คนนี้ที่มาสอนเรา
พี่ปาก
นี่ เอางี้
จริงๆอยู่ปากพี่ไม่กิน
ไออาจารย์ในคนนี้มันไหวไหมเนี่ย มันดกมาแต่ไกลเลยเนี่ย
อาจารย์แจ๊สเนี่ยเขาบรรลุแล้วนะฮะเขาสามารถปรับสมดุลในร่างกายของเขาเนี่ยไม่ให้เมาได้หยินและหยางรวมอยู่ในตัวของเขาแล้ว คุณอาจจะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
คุณอาจจะดูเป็นว่าผมพูดเหมือนปาหี คุณดูความไวของอาจารย์ไวยิ่งกว่าแสง
แล้วแดกเป็นจริงมันจังซะด้วย
เหลือหลายฉากเนอะ อาจารย์อยากถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เชียงใหม่
ชายเมีย
สุไหงโกลก
สุงโกไหล
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเหนีย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเฮีย
เป็นไงครับ กาดำ
กำดา
แค่สำลัก
ถ้าเป็นคนอื่นก็กำดาแต่อาจารย์ด้วยหยินและหยาง กำดา อาจารย์ครับนี่คือลูกศิษย์ครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะเจอกันวันแรกเราก็ต้องทำการดื่มลงทะเบียนกันก่อน
เดี๋ยวลงทะเบียนเขามีจะแบบเซ็นชื่อลงทะเบียนอะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะ
อันนี้เนี่ยแค่ดื่มอาจารย์ก็สามารถแตะขวดแล้วก็ดูจากธาตุร่างกายว่าบ้านอยู่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไร
เหรอครับ
ใช่
แล้วรองเท้าอยู่ไหนครับตอนนี้
บ้าน มึงมา
อาจารย์
กูกำลังสืบอยู่ยังไม่สรุป
ผมลงทะเบียนครบแล้วใช่ไหมฮะ
คุณเคยลงทะเบียนแล้วนี่จำได้อยู่
ลงทะเบียนแล้วแต่กลัวลงไม่ครบอันนี้ได้ใช่ไหมฮะ
อุ้ยลงทะเบียนแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องดื่ม
ไม่ต้องเพราะลงไปแล้วนี่ครั้งที่แล้วลงไปแล้วใช่ไหม
อ้าว
ไม่ใช่คุณมันครั้งนี้ไม่ได้ก็คุณจะมาเอาได้ยังไงก็ในเมื่อว่าคุณเนี่ย คุณลงทะเบียนไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณหนึ่งเขาจะไม่ได้ลงถูกไหม
ถูกครับ
ลงทะเบียนมันลงได้2รอบเหรอมันลงได้ครั้งเดียวไม่งั้นประวัติคุณมันก็เบิ้ลไปสิมันก็ทำให้คนเขาขี่ดูก็งงกัน
ผมก็เลยอดลงด้วย
คุณลงไปแล้วนี่
โอ้เย็นๆเลย
เชิญรอตรงนี้ก่อน
โอ้ยอดลงเลย
เดี๋ยวคนนั่งประจำที่นั่งคุกเข่าประจำที่
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ลงด้วยเลย
เดี๋ยวอาจารย์ลงทะเบียนทำไมล่ะครับ
เคยแต่สอน
อาจารย์
ไม่เคยแต่สอนนะไม่เคยลงทะเบียนพื้นที่นี้ไง
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ต้องแยกต่างหากดีกว่าอันนี้มันลูกศิษย์ครับอันนี้
น้ำแข็งมีไหมน้ำแข็ง
น้ำแข็งนี่คือตัวปรับสมดุลในร่างกายใช่ครับ เชิญลงทะเบียนคนละหนึ่งจิบครับ
ค่อยเหยียดแขนไป
เชิญครับ รู้สึกตึงไหม
ตึงก็ตึง
เพราะร่างกายคุณยังไม่ได้ปรับหยินหยางครับ
ตึงมากเลย
อันนี้ดื่มได้เลยใช่ไหมครับ
ดื่มได้เลย ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เราก็จะมาทำการสร้างความสมดุลการโยคะเนี่ยนอกจากได้สมาธิได้สติได้ปัญญาแล้ว
คุณครับ คุณฮะ เหลือจิบเดียวหมดเวลาลงทะเบียนแล้วครับนะฮะผมขอโทษที่ผมต้องตีประธานหมู่บ้านครับ นะฮะ
อันดับแรกเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะแล้วเดี๋ยวจะทำพร้อมกันยืดกล้ามเนื้อ
ยืดกล้ามเนื้อ
ทำตามครับทุกคนเหยียดขาเหยียดขาครับทำตามอาจารย์ครับทำตามอาจารย์นะฮะ โอเคครับ
เอาไว้สุดเลยเอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลยสุดแล้วครับ แต่คุณได้ไหมคุณยังไม่ค่อยชิดเท่าไหร่นะ
นี่ครับอาจารย์
ค่อยๆได้อาจารย์จะช่วยนะ นี่ตึงอันนี้ตรงนี้ตึง
เดี๋ยว
คุณปล่อยตัวคุณปล่อยตัวคุณจะเก่งกับอาจารย์คุณปล่อยตัว
โอ๊ยอาจารย์ โอ้ย
ค่อยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยอาจารย์โอ้ยอาจารย์
คึบเดียว
โอเคคืออาจารย์ตอนนี้มันคืออาจารย์ โอเคโอเคแล้ว อาจารย์ฮะอาจารย์ฮะ เพื่อนผมฮะอยากทำด้วยครับผม นี่ฮะ
ไป
มุ้ยเนี่ยฮะมุ้ย
เก่งเนี่ยตั้ง กันใจนะ ครับหนึ่งนับ 1 2 3
1 2 3
ครับอาจารย์ ครับ
ค่อยๆนะครับอาจารย์
โอ้ยอาจารย์ คุณต้องปล่อยใจปล่อยใจโล่งๆปล่อยใจโล่งๆอันนี้อาจารย์กำลังฉีดหยินหยางคุณ
อีกสักทีได้ไหม แสดงว่ากล้ามเนื้อดีนะ
โอเคไหมอาจารย์
โอ้ไหลออกซ่องนิ้วอาจารย์เลย
อุ้ยหยินหยางคุณเหลวตัวเหรอฮะ
หยินยั่ว อ่ะเชิญเลยอ่ะทำตามอาจารย์นะ
นะฮะ
ครับ
โอ้ย ท่านเป่าไหม
อาจารย์มันคนละอย่างกัน
ตามอาจารย์นะ
ติ๊กต๊อกเลย เมื่อกี้มันรวมกันพอมันรวมกันปั๊บอาจารย์เนี่ยไม่สามารถรู้ว่าใครตอนนี้ร่างกายปรับหยินหยางเป็นยังไงความสมดุลในร่างกายเป็นยังไง ทีละคนเลยเดี๋ยวคุณมานั่งตรงหน้าอาจารย์ จะดอกละ ห้าให้อาจารย์ นะฮะอาจารย์เริ่มจากคนแรกเลย เชิญครับ เป็นไงครับอาจารย์สมดุลร่างกายโอเคไหม
สมดุลเขาเนี่ยจะเป็นธาตุเปรี้ยวเลย เขาจะเป็นกรดแบบกรดน่าจะเยอะกรดในตัวน่าจะเยอะมันจะออกเปรี้ยว
อาจารย์ผมว่าคนต่อไปลูกศิษย์อาจารย์สามารถชี้ก่อนได้เลยว่าอาจารย์อยากจะให้คนไหนก่อน
ใครอยากได้เลยได้เลย ได้หมด
เชิญครับเชิญครับมา
ได้หมด ขออีกทีได้ไหมฮะ เหมือนสนุกอยู่คนเดียว ไม่ถามสุขภาพเพื่อนสัก โอเคได้แล้วได้แล้ว
คุณอะไรคุณรณกรใช่ไหม เชิญครับคุณรณกร
ผมแค่เอาของเก่าออกก่อน
ที่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่โยคะครับอาจารย์
เอ๊ะอาจารย์เวลาสอนประกบกับลูกศิษย์นะอาจารย์จะค่อนข้างเวียนหัวรับงานเยอะ
ครับรับงานเยอะเอาเป็นท่าอื่นได้ไหมอาจารย์
ต่อไปเนี่ยเขาเลยเป็นการ โยคะสะบัดงวง
ยังไง
โยคะสะบัดงวง
ตามอาจารย์นะ
อันนี้มันได้ทั้งร่างกายครับนี่คือได้ทั้งร่างกายท่านี้ของอาจารย์ครับ
อาจารย์ ครับ
ลองดูลองดู1 2 3โยคะค่ะ
ค่อยๆอย่าให้หกนะครับอย่าให้หกนะครับ
เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้
มีความสุข
ดูให้ดี
โอเค วางค่ะ เอาลง
นี่เรือเธอไหม
และต่อไปนี้เนี่ยเมื่อทุกคนรู้ทักษะแล้วว่าการปล่อยธาตุในร่างกายการปล่อยความสมดุลกล้ามเนื้อให้มีสติและปัญญาที่ดีมีสมาธิที่ดีนะคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นคอร์สสุดท้ายอันนี้อาจารย์เนี่ยจะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยโยคะเบียร์ นะ
โอ้ยอันนี้ขายไหมครับ
ก็ขายคอร์สอยู่แล้วเวลา
ไม่ถังเฉพาะถังนี้ขายไหมครับ ซื้อเลยผมซื้อมึงเล่นกับความรู้สึกกูมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
อะไร
อันนี้ดีคนอื่นเขาก็ไม่ได้อยากแดกหรอกคนอยากแดกนี่
คือเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็เดี๋ยวว่าถึงคิวพี่แล้วอ่ะดูอาจารย์นะ
ยากหมุนตัวด้วยหมุนตัวกิน
หมุนตัวด้วย
ถ้าเป็นคนอื่นล้มไปแล้วนี่ไม่มีล้มครับ
โอ้ยเหมือนจานมีความสุขมากเลย
เฮ้ยอาจารย์ นี่มันหนังตลกอาจารย์ เนี่ยไอ้จัดเกิร์ลลิมิกไง อาจารย์งั้นผมยกกลับได้เลยไหมอาจารย์
ยกกลับได้เลยยก
เดี๋ยวอาจารย์
อะไรเนี่ย
บัญชีอะไรผมซื้อเลยนี่ โอนเลย
นี่ก็บอกว่าคุณ ฉันสอนคุณแบบ VIP ไง
ไพเวทไม่ต้องเวทแล้วเอาเวทนี้เลยนี่เวทนี้เลยผมขอเลย
แล้วจะซื้อทำไมอาจารย์จะไปสอนต่อ
ไม่ต้องสอนแล้วไปซื้อกันใหม่เลยเดี๋ยวผมโอนให้เลย
มันไม่สามารถใช้ได้ต่อแล้วครับอาจารย์ผมไปเททิ้งกันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว จะทำอะไร
เอาไปเททิ้ง
อุ้ยเดี๋ยว มึงจะรีบเทไปไหนนี่เดี๋ยวกูเทให้
คุณทำอะไรเนี่ยนี่คุณทำอะไร
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ